วันนี้ผมมีโปรแกรมมานำเสนอนะครับ อย่างโปรแกรม LibreOffice นี่นะครับ จะเป็นเว็บที่ดาวน์โหลดโปรแกรม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ครับผม ต่อไปเราจะไปดูหน้าตาโปรแกรมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม โปรแกรม LibreOffice นะครับ จะเปิดให้ใช้งานฟรี ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ จะไปจะประกอบไปด้วยโปรแกรมย่อยๆ อีกหลายส่วน อย่างเช่น Writer Document Calc แล้วก็ Impress Presentation นะครับ ครับ โดยวันนี้เราจะมานำการรีวิวในส่วนของ Impress Presentation นะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะทำหน้าที่ต่างๆ ได้คล้ายกับ PowerPoint ของ Microsoft Word ได้เกือบทั้งหมดนะครับ เราก็กดไปที่ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัว Impress Presentation นะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Layout นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะต้องการรูปแบบของการพรีเซนต์งานยังไง อย่างตัวอย่างนะครับนี่ ก็จะมีได้หลายลักษณะนะครับ โอเค อันนี้นะครับ ก็ลองพิมพ์ไปก่อนนะครับ การ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนพิมพ์ของหัวข้อนะครับ แล้วเราก็สามารถ insert ตัวรูปได้นะครับ อันนี้จะเป็น insert ในส่วนรูปภาพ จัดรูปแบบได้ครับ เหมือน PowerPoint เลยครับ แล้วก็มีการจัดหน้าตานะครับ นี่ก็ปรับขนาดของ paper นะครับ อันนี้ก็จะเป็น background นะครับ ถ้าสมมุติเราจะทำเป็น background color ก็สามารถเลือกในจุดจุดนี้ได้นะครับ ผมเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นสีขึ้นมา และในส่วนของการทำ ให้มันขยับต่างๆนะครับ อันนี้ก็กดตรงนี้ครับ Slide Transition นะครับ เราก็คลุมดำให้มันเป็น Random เป็นบล็อก เป็นต่างๆได้นะครับ อันนี้ถ้าเรากดไปที่ Master Page ก็จะมีเป็นพวก Template ที่เขาทำไว้แล้วนะครับ สวยๆให้เราได้เลือกใช้กัน ทุกอย่างจะทำงานคล้ายๆ Microsoft Word PowerPoint นะครับ แล้วในตัวนี้นะครับสามารถ เราสามารถเซฟไฟล์ ในตัวของมันเองนะครับ จะเป็น .odp นะครับ แต่เราสามารถเซฟไฟล์เป็นของ PowerPoint ได้นะครับ พี พี ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วเราสามารถไปนำไปใช้ในเปิดในส่วนของต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มสไลด์นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ New Slide หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ สไลด์แล้วก็ New Slide ก็ขึ้นเหมือนกัน ส่วนอันนี้จะเป็นสไลด์โชว์นะครับ สไลด์โชว์ก็กด เอฟ ห้า ก็ได้ครับ ก็จะเป็นสไลด์โชว์ต่างๆ แล้วก็มีเนี่ยครับ เพิ่มวิดีโอได้ มี Hyperlink มีเพิ่ม มีสร้าง Table แล้วก็มี Text Box ทุกอย่างเหมือน PowerPoint เลยนะครับ แต่โปรแกรมตัวนี้นะครับ เปิดใช้งานฟรีนะครับ ย้ำว่าเปิดใช้งานฟรี เราไม่ต้องไปแคคไปอะไรต่างๆเลยนะครับ เราสามารถลงติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ใช้ง่ายเหมือนกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ